สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับฮีโร่ฟรีนะคะ ROV แจกกันไปเลยยกเซิร์ฟนะคะ ได้ทุกคนแน่นอน 100% นะ คลิปนี้ก็ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามารับสกิน รับสกินแล้วก็ฮีโร่ฟรีไปพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 16 มีนานะคะ จนถึงวันที่ 7 เมษายนโห นานอยู่เหมือนกันนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มันก็พอเข้าเกมมานะ ก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะคะ กดตรงนี้ค้นหาคำว่าไขคดีนะคะ เราก็จะได้เหมือนเป็นแบบ กล่องแว่นขยายประมาณนี้นะ จะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะ คือ login เล่นแล้วก็ทำลายป้อมแล้วก็สังหาร minion นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่า minion <laughs> ตัวสีเหลืองนะ แต่จริงๆ คือไม่ใช่นะคะ มันเป็น creep เอาใน ROV มันชื่อ minion นะ น่ารักดีนะเนี่ย แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ก็เล่นกับเพื่อนก็จะได้แต้มไป เดี๋ยวเรากดรับไปก่อนนะ วันนี้เรายังไม่ได้เข้าเล่น ROV เลย ปึ๊บ พอเราได้มาอย่างนี้นะคะ เราก็ทำการหาเบาะแสนะ อันนี้แชร์ได้ด้วย แต่เราจะลอง อ๋อ เบาะแสนะคะ มันจะใช้ตรงนี้นะ เนี่ย ใช้ 25 เบาะแสในการเล่น เอาไม่ครบ ก็ง่ายๆนะคะทุกคน เข้ามาตรงนี้แล้วก็ไขคดี ตรงนี้เก็บให้มันครบ 25 ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ปลดล็อกเป็นภาพเป็นภาพไปนะ ซึ่งมันก็ 25 50 75 100 ประมาณนี้นะ จะเป็นแบบปลดล็อกภาพนะ แต่มันไม่มีปุ่มไขคดี อ่ะ ได้รับเนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี้กดแชร์ก็จะได้เป็น ได้เพชรไปนะคะ เดี๋ยวลองกดแชร์ไปก่อนนะ นี่นะคะเราก็แชร์กันไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เพชรตั้ง 100 เพชรมา ขออนุญาตเซฟลงเครื่องไปก่อนนะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ ซึ่งฮีโร่นะคะก็จะมีเป็นเปิดเพื่อเลือกรับฮีโร่ถาวรนะคะ มีเอลสูลีเดน่าแล้วก็ลูกี้ รูกี้นะคะ แล้วก็รูคแล้วก็คิวกรอสนะคะ เราน่าจะเอาเป็นตัวลูกเลยกัน เพราะว่าเรายังไม่มีนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไขคดีปริศนาก็แค่เข้ามาเก็บแว่นขยายเนี่ยก็ได้ skin ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง มีแจกเอฟเฟกต์วิ่งเสือสมิงถาวรด้วยนะ เฮ้ยคือเลิศนะเนี่ย แล้ววันนี้นะคะก็เดี๋ยวมารับตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็น นี่ภารกิจกรอบนะคะ แจกกรอบโปรไฟล์ผู้ดอกไม้นะคะ เก็บครบ เก็บเหรียญดอกไม้นะคะ ครบ 20 ชิ้นก็จะได้เป็นกรอบตรงนี้มาเลย ง่ายๆ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับกิจกรรม ROV อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตกิจกรรมนะคะที่มาช่วงนี้นะ ซึ่งมีแบบแจก skin ฟรี มีเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วันที่ 23 นะ มีเล่น 3 วันลุ้น skin ultimate ด้วย และสิ้นเดือนนะคะพลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเสือสมิงลิเลน่าฟรี แล้วก็ login รับโลนวูฟเอลสูนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็น skin ใหม่นะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ เพราะว่าหาข้อมูลยังไม่เจอเลย วันที่ 12 เดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามา login รับคูปองไปพร้อมกันนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ